วันนั้น แม่เคยบอกลูกเอาไว้ ลูกจำได้จนขึ้นใจท่องไว้อยู่ทุกวัน วันนี้ ลูกจะท่องให้ฟังนะ แต่วันนี้ลูกเจ็บขาเสียงอาจไม่ค่อยดี ข้อหนึ่งชอบรังแกสัตว์ทั้งหลายแกล้งไม่เจ็บทำให้ตาย
มันไม่ดี มันไม่ดี
ข้อสองสิ่งของคนอื่นเขาคงมาเป็นของเรา
มันไม่ดี มันไม่ดี
ข้อสามเจ้าชู้หลายใจมีคงไม่คิดมากมาย
มันไม่ดี มันไม่ดี
ข้อสี่ไม่มีความจริงใจพูดโกหกเรื่อยไป
มันไม่ดี มันไม่ดี
ข้อห้ากินเหล้าเมายาสูบบุหรี่สูบกัญชามันไม่ดีมันไม่ดี
มันไม่
ครอบครัวตัวปอมาแล้วค่ะ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง ตอนศีลข้อ2โอ้ ดอกไม้สวยจังเลย อยากได้จังทำไงดีนะ
ทำอะไรอยู่ล่ะจ๊ะลูก
กำลังมองดอกไม้สวยๆค่ะคุณแม่ คุณแม่ช่วยเด็ดให้ปุ้มหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้หรอกจ้ะลูก เห็นไหมว่าดอกไม้ต้นนี้ขึ้นอยู่ในบ้านของคนอื่นเขา ถ้าเราไปเด็ดมาโดยไม่ได้ขออนุญาต ก็เท่ากับเราทำผิดศีลนะลูก
เอ๊ะผิดศีลเลยเหรอคะศีลข้อไหนคะคุณแม่
ศีลข้อที่2ห้ามลักทรัพย์ยังไงล่ะจ๊ะ ดอกไม้ก็เป็นทรัพย์อย่างหนึ่งที่มีเจ้าของเหมือนกัน
งั้นปุ้มไม่เอาแล้วล่ะค่ะคุณแม่ ปุ้มไม่อยากผิดศีล
ถ้าปุ้มชอบดอกไม้แบบนี้ เดี๋ยวแม่หาซื้อต้นกล้ามาปลูกที่บ้านเรา แล้วให้ลูกหมั่นรดน้ำต้นไม้ดีไหมจ๊ะ
ใช่โย ดีค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่ ปิ๊ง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 ตอนผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เอ๊ะคุณพ่อกลับมาแล้วค่ะคุณแม่
ลองไปเปิดประตูรับคุณพ่อสิลูก เอ๊ะ คุณพ่อถืออะไรมาด้วยนะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีจ้าหนูปุ้ม พ่อเอาดอกไม้มาฝากจ้า
ฮ่านี่มันดอกไม้เหมือนริมกำแพงที่ปุ้มไปยืนดูเมื่อวานนี่นา
ใช่แล้วจ้า พ่อเห็นหนูยืนดูดอกไม้หน้าบ้านคุณยายตั้งนาน แล้วก็กลับเข้าบ้านไป วันนี้พ่อก็เลยเอาดอกไม้กับต้นกล้ามาฝากนะจ้า
ขอบคุณค่ะคุณพ่อ หนูจะดูแลอย่างดีเลยค่ะ
ดีแล้วจ้า งั้นเข้าบ้านไปหาคุณแม่กันนะ
คุณพ่อซื้อดอกมะลิกับต้นกล้ามาให้ค่ะคุณแม่ คุณพ่อใจดีที่สุดเลย เย้เย้เย้
อย่างนี้ล่ะจ้าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักพอหนูปลูกต้นกล้าจนโตหนูก็ร้อยพวงมาลัยมะลิไปไหว้คุณพ่อบ้างดีไหมจ๊ะ
โอ้ งั้นก็เยี่ยมไปเลย
ดีค่ะ หนูจะตั้งใจทำให้สุดฝีมือเลยล่ะค่ะคุณแม่ หนูรักคุณพ่อคุณแม่ที่สุดเลย ปิ๊ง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  ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่สนับสนุนการ์ตูนธรรมะเรื่องนี้นะคะ บริษัทลีพัฒนาผลิตภัณฑ์จำกัดมหาชน
วันนั้น แม่บอกลูกเอาไว้ครูจำได้ขึ้นใจ ท่องไว้อยู่ทุกวัน วันนี้ ครูจะท่องให้ฟังนะ แต่วันนี้ครูเจ็บขาเสียงอ่ะไม่ค่อยดี